สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับค สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่องเศษส่วนนะคะสำหรับวันนี้ ครูจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ ของเศษส่วนกับทศนิยม มาดูตัวอย่างนะคะดูตัวอย่าง คราวนี้ ความสัมพันธ์อันแรกนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเศษสามส่วนห้า ให้อยู่ในรูปของทศนิยม เศษสามส่วนห้าให้อยู่ในรูปทศนิยมมันหมายความว่าอย่างไรนักเรียนจะเปลี่ยนได้อย่างไรวิธีการเปลี่ยนนะคะ เราดูจากเลขเศษส่วนแล้วสามเป็นตัวตั้งห้านั้นเป็นตัวหาร นักเรียนก็มาที่กระดาษทดนะคะมาที่กระดาษทด สามเป็นตัวตั้งคำว่าตัวตั้งต้องอยู่ด้านในนะคะห้าเป็นตัว หาร ถ้าเป็นแบบนี้ให้ใส่จุดแล้วเติมศูนย์นะคะ ห้าอะไรได้สามสิบ ห้า หกเป็นสามสิบนะคะลบการลงตัวแล้วคราวนี้ เศษ เอาเลขสามตั้งเอาเลขห้าหารคำตอบมันจะได้ ศูนย์จุดหก อันนี้เขียนได้แล้วนะคะให้นักเรียนเขียนจากเลขเศษส่วนไปอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะคำตอบจะต้องตอบอยู่ในรูปทศนิยม มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างต่อไป ถ้าโจทย์ของนักเรียนเป็นแบบนี้นะคะให้นักเรียนเปลี่ยนจากเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยให้ไปอยู่ในรูปทศนิยมนักเรียนเลขแบบนี้ทำง่ายมากอันนี้แปลว่าอะไรเนี่ยไอ้ไอ้เลขศูนย์สองตัวเนี่ยเลขศูนย์สองตัวนี้มันบอกให้รู้ว่าเป็นทศนิยมส่วนร้อยนะคะนักเรียนก็เขียนเลยค่ะเนี่ยเลขเจ็ด เลขห้านะคะนักเรียนก็นับไล่เอาเลขศูนย์นี่นะครับเอาเลขศูนย์เนี่ยสองตัวเป็นตัวนับไล่ ไล่มาจากข้างหลังนะคะ ไล่มาหนึ่ง สองตามจำนวนศูนย์นี่นะคะและนักเรียนนี่คือคำตอบของมัน นะคะ นับไล่มาจากข้างหลังเลยตามจำนวนศูนย์ นะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ย วิธีนี้ง่ายมากกรณีที่ตัวหารเป็น เป็นหรือนักเรียนจะมาตั้งหารก็ได้ค่ะนักเรียนถ้าไม่มั่นใจให้นักเรียนมาตั้งหารนะคะเอาเลขเจ็ดสิบห้าตั้งแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหาร ร้อยใส่จุดเติมศูนย์ร้อยเจ็ดเป็นเจ็ดร้อยลบกันแล้วเหลือห้าดึงศูนย์ลงมา ใส่จุดมีแล้วเติมศูนย์ ร้อยห้าเป็นห้าร้อยมีค่าเท่ากันนักเรียน มีค่าเท่ากัน แต่ไม่ควรตั้งหารนะคะเนี่ยเพื่อความรวดเร็วนักเรียนนับทศนิยมข้างล่างนับ ส่วนข้างล่างบอกให้รู้ว่ามันอยู่ในหลักส่วนร้อยหลักส่วนสิบหลักส่วนร้อยเลยนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างต่อไปอันนี้ก็ง่ายนักเรียนอันนี้ก็ง่ายให้นักเรียนเขียนลบห้าส่วนเก้าเอ็ดลบห้าสิบเก้าส่วนสิบให้ไปอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะคำตอบจะต้องตอบติดลบแน่นอนนักเรียนก็เขียนเลยเลขห้าเลขเก้าเอาตัวนี้มาตั้งก่อนนะคะข้างบนมาตั้งเสร็จแล้วนักเรียนเอาตัวเลขศูนย์ข้างล่างเนี่ย เลขศูนย์นับ จากเลขศูนย์ใช้เลขศูนย์เป็นตัวนับนะคะ นักเรียนก็นับมีศูนย์หนึ่งตัวก็นับมาหนึ่งแล้วก็ใส่จุดเลยเลยเลขตัวนี้เลยจะได้ลบห้าสิบเก้า ห้าจุดเก้านะคะ อ่ามาดูตัวอย่างต่อไป กรณีโจทย์ของเราเป็นเลขจำนวนคละ นะคะให้นักเรียนเปลี่ยนเลขจำนวนคละต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะเจ็ดนักเรียนไม่ต้องเอาไปตั้งหารนะคะเจ็ดเป็นจำนวนเต็มไม่ได้เกี่ยวกับ การนำไปหารนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาเลขสองตัวคือหกเป็นตัวตั้งแปดเป็นตัว หาร ตัวด้านในน้อยกว่าวิธีแก้ปัญหาก็คือใส่โจทย์ที่ผลลัพธ์แล้วเติมศูนย์นะคะแปดอะไรจะได้หกสิบ แปดเจ็ดเป็นห้าสิบหก ลบกันแล้วเหลือเศษสี่ มีจุดแล้วเติมศูนย์ลงไปเลยแปดห้าเป็นสี่สิบ นะคะคำตอบก็คือตรงนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะนักเรียนก็มาเติมเลยตรงนี้เนี่ยเนี่ยหกส่วนแปดมันคือ เจ็ดจุดห้า นะคะ อ้าว อันนี้ มาดูคำสั่งต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียน ศูนย์จุดสาม ให้ไปอยู่ในรูปเลขเศษส่วน วิธีนี้นักเรียนจะทำยังไงเนี่ย ศูนย์จุดสาม ให้ไปอยู่ในรูปเศษส่วนนักเรียนดูวิธีเปลี่ยนจาก ทศนิยมไปเป็นเศษส่วนนะคะมันมีมันมีสูมันมีจุดอยู่หนึ่งตัวให้นักเรียนคูณเข้าไปด้วย สิบแล้วนักเรียนก็หารออกด้วย สิบนะคะเอาแหละตรงนี้ตรงนี้ตัวเศษ ตัวเศษ ตัวเศษก็คือตัวเศษก็คืออะไรคะ ศูนย์จุดสาม คูณ สิบ มันคืออะไร ศูนย์จุดสาม คูณ สิบ มันคือ สาม ศูนย์ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง มันก็คือเลขสามนั่นเอง ส่วนสิบ นะคะคำตอบก็คือเลยตอบว่า สามจุดศูนย์ ส่วนสิบ ไม่มีจุดแล้วนะคะ ไม่เราจะเปลี่ยนให้มันไปอยู่ในรูปของเศษส่วนแล้ว เพราะฉะนั้นจึงไม่โชว์จุดทศนิยมนะคะ มันก็คือเนี่ยนักเรียนอันนี้นี่คูณกันแล้วได้ สามจุดศูนย์ ตรงนี้ คูณกันแล้วได้ สามจุดศูนย์ แต่เราต้องตัดตัวนี้ออก เพราะเราไม่ได้โชว์ทศนิยมแล้วนะคะเลยคำตอบเลขข้อนี้เลยตอบว่าสาม สามส่วนสิบ ตอบว่าสามส่วนสิบนะคะ อ่า ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ดูตัวอย่างต่อไป ให้นักเรียน เปลี่ยน อันนี้อยู่ในสภาพเลขทศนิยมนะคะ นักเรียนเปลี่ยนลบ ศูนย์จุดสองหก ให้อยู่ในรูปเลขเศษส่วน นักเรียนจะทำยังไง วิธีทำก็คือ มันยังคงออกมาเป็นจำนวนลบเหมือนเดิมนักเรียน ศูนย์จุดสองหก มีทศนิยมสองตำแหน่งนักเรียนก็คูณเข้าไปด้วย หนึ่งร้อย เนี่ย ตัว ตัวที่นักเรียนนำเข้าไปคูณนั้นจะเท่ากันกับจำนวนทศนิยมนะคะ แล้วก็หารออกด้วย หนึ่งร้อย คูณเข้าแล้วก็หารออกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ นะคะ คราวนี้ส่วนตัวส่วนนั้น ตัวส่วนนั้นได้หนึ่งร้อย ส่วนตัวเศษก็คืออะไรคะ ส่วนตัวเศษก็คือ สอง หก แล้วก็มีศูนย์ต่ออีกสองตัวเนี่ย นะคะ ศูนย์ต่ออีกสองตัว แล้วก็นับทศนิยมนี่นะคะ อย่างเงี้ย แต่มันควรจะไปอยู่ในกระดาษทดนะคะ ไม่ควรจะใส่จุดตรงนี้นะ นักเรียนต้องไปทำที่กระดาษทดก็คือทำอะไรคะ ทำว่า ศูนย์จุดสองหก คูณด้วยหนึ่งร้อย คำตอบมันคืออะไร คำตอบมันก็คือ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย นักเรียนเขียนมาเลยเนี่ย สอง หก แล้วเติมศูนย์เข้าไปอีกสองตัว แล้วเลขตัวนี้มันมีทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนก็นับจากข้างหลัง แล้วเนี่ย แล้วตัดทิ้งไปเลย นะคะ เลยคำตอบมาเลยได้ลบยี่สิบหกส่วนหนึ่งร้อยนะคะ อ้าว มาดู เลขต่อไปนะคะ ให้นักเรียน เปลี่ยน เปลี่ยนทศนิยม ลบ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์สอง ให้อยู่ในรูปเลขเศษส่วนนะคะ นักเรียนทำยังไง อ่า นักเรียนก็เขียนลบ ได้จำนวนเดิมนะคะ จุดศูนย์ศูนย์สอง ถ้าเลขตัวนี้มีทศนิยมสามตำแหน่ง นักเรียนก็ควรจะคูณเข้าไปด้วย หนึ่งพัน นะคะ แล้วนักเรียนก็ต้องหารออกด้วย หนึ่งพัน เหมือนกัน หารออกด้วย หนึ่งพัน เหมือนกันนะคะ อ่าแล้วคราวนี้ตัวข้างล่างน่ะเสร็จแล้วนักเรียนตัวข้างล่างเนี่ยก็ตอบ หนึ่งพัน แล้วเนี่ยเสร็จแล้วข้างล่างเสร็จแล้วทีนี้นักเรียนก็มาหาคำตอบข้างบนมาหาคำตอบข้างบน คำตอบข้างบนมันจะ ได้หนึ่งลบหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สองแล้วจะมีทศนิยมต่ออีกสามตำแหน่งนะคะเนี่ย ทศนิยมต่ออีกสามตำแหน่งนะคะ อืมอ่ามาดูดูตรงนี้ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย ลบ สามจุดศูนย์ศูนย์สองคูณเข้าไปด้วย หนึ่งพัน นะคะ เข้าไปด้วย หนึ่งพัน ตอนนี้มันจะได้อะไรมันก็จะได้หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะแล้วนักเรียนเอาตัวนี้มาเพิ่มอีกสามตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาเพิ่มให้ไปอีกสามตัว แล้วค่อยนับทศนิยมนะคะเอาเติมเข้าไปแล้วก็นับทศนิยมนะคะตัวนี้ก็จึงจะโดนตัดทิ้งเลยจะตอบว่า นะคะเลยจะตอบว่าลบ หนึ่งหมื่นสามพันโอ้โทษที หนึ่งหมื่นสามพัน สอง นะคะส่วนหนึ่งร้อย อ้าว ครูมี แบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกทักษะ แบบฝึกทักษะมันอยู่ที่หน้าห้าสิบเก้านะนักเรียนอยู่ที่หน้าห้าสิบเก้าในหนังสือนะให้นักเรียนเขียนเศษส่วน สิบสี่ส่วนสิบห้าให้ไปอยู่ในรูปทศนิยมมีแบบฝึกหัดสามข้อนะคะการเขียนจากเลขเศษส่วนไปอยู่ในรูปทศนิยม วิธีการก็คือนักเรียนต้องนำไปตั้งหารนะคะเอาสิบสี่ตั้งแล้วเอาห้าหารนะคะ เศษส่วนตัวที่สองโจทย์กำหนดให้เป็นจำนวนลบคำตอบจะต้องได้เป็นจำนวนลบเหมือนเดิมนะนักเรียนนักเรียนเอาเก้าตั้งแล้วหารด้วยยี่สิบห้านะคะ อันนี้ ข้อสาม ลบห้า ลบห้าส่วนแปดนักเรียนก็เอาห้าตั้งแล้วก็เอาแปดหารนะคะนี่คือวิธีเปลี่ยนจากเลขเศษส่วนไปเป็นเลขทศนิยมก็คือใช้หลักการตั้งหารนะคะ เอามาดูแบบฝึกหัดที่สอง หัวข้อที่สองนะให้นักเรียนเปลี่ยนจากทศนิยมไปอยู่ในรูปเลขเศษส่วน ตัวแรกเลยก็คือ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ข้อสอง เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ข้อที่สามลบ ศูนย์จุดแปดสี่นะคะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนหกข้อนะคะชั่วโมงนี้ง่ายๆ